สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน map Roblox เว้ยที่เขาบอกว่าแจก Robux ด้วยคุณตินคิดว่าเขาแจกจริงป่ะ
แจกจริงครับ
แจกจริงโดยการเล่นมันจะเป็นแบบว่าให้เรากระโดดไว้คุณตินถ้าเราไปถึงตรงไอ้กล่องนั่นน่ะเขาบอกว่าเราจะได้10,000 Robux เว้ยไปเราพร้
วะ
อมป่ะ
พร้อมครับ
นี่เราต้องกระโดดอันที่ถูกต้องเว้ยนี่เราตามเพื่อนไปเลยเอ้า เพื่อนตกตาย
อันนี้
ปึ๊บ
อันนี้
อันไหนต่อ
อันไหนวะ
ว้า คุณตินเป็นอะไรคุณตินหน้ามืด
โอ้ยอ่ะ
ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้เอ้ยมีสูตรดูนะ เอ้า
เมื่อกี้มันมีคนโดดไปแล้วไม่ใช่หรอ
เหมือนว่าเขาจะมีอุปกรณ์อ๋อต้องใช้ Robux ซื้อนะครับแต่ว่าเราจะไม่ใช้เราจะมาเอา Robux ฟรีกัน อยู่ไหน
เนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันนี้แล้วก็อันนี้
โอเค โอเค
แล้วก็อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้
แล้วก็ต้อง ดูไว้ปึ๊บเอ้า จะโกงสักหน่อยไม่ได้
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
จึบ จึบ
ทุกคนเราจะได้ Robux ฟรีเว้ย
ตรงนี้ อ่ะ
ได้ Robux ฟรีเห็นปะเราจะได้10,000 Robux ฟรีแบบว่าของจริง
โอ้ย วูบเฉยเลยแม่ง
ก็ สามารถดูได้ไหม ดูไม่ได้
สามนี่โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ปึ๊บเฮ้ย <laughs> เกือบ เส้นยาแดงผ่าแปดมาก
อ่าตรงนี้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 
เฮ้ยเราจะถึงแล้ว 10,000 Robux อุ้ยเพื่อนเก่งอ่ะอุ้ยเพื่อน
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
แบบ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โดดไปดิ
อันไหนต่อเพื่อนไปเร็ว
เร็ว
อ่ะดู <laughs> อ่ะดูนะ ปึ๊บ เออเห็นไหมเก่งเห็นไหมเก่ง หล่นอีก
โอ้ ไม่มีคนพาไปอ้าว
โอเค
นี่ตรงนี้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 
คือตอนนี้เราเล่นมาสักพักแล้วนะเรายังไปได้ไม่ถึงครึ่งเลย10,000
แล้วก็ตรงนี้
Robux นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า
แล้วก็ตรงนี้
ยากยาก อะไรต่อปะ เราไม่
เชื่อพี่น้อง
เดาอันนี้ โอ
อะไรอย่าทำอะไร
้ยเราจะได้10,000 Robux นี่เป็นเรื่องที่ยากมากเราเติมเอาดีกว่าทุกคนเราอย่าไปแบบว่า
มันจะมาอย่างนี้ปึ๊บมัน
หวังอะไรอย่างนี้เลย
เออ ตือหมอบ้านรวยหรอ
เออเราเติมเอาเลยใช่ เราอย่าไปหวังกับมันเลยเราไม่ได้หรอก ไม่ใช่เขาอาจจะไม่เราไม่ได้ไปพูดว่าเขาไม่ให้ฟรีนะทุกคนแต่ว่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ย
โอ้โหตายกันหมด มันแบบว่ายากมากแล้วเนี่ยเราเล่นกันมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเรายังแบบว่า ไม่ได้ครึ่งทางเลยอะ
นี้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้อ๋อตรงไหนอะสุรพงษ์
ก็อันนี้อันนี้อันนี้
นี่
<laughs>
อันนี้แล้วอันไหนจะรู้ไหมอ่ะ
ก็ชี้อยู่เนี่ยชี้ในจอเนี่ย
เย้ยวะ
อันนี้วิเรามีสูตรโกงทุกคนเราขาไปแตะๆมัน เออ ต้องใช้ขาแตะ
เอ้ย นี่ไปทางไหนอุ้ยอุ้ยโกงได้ว่ะ
เออมันโกงได้ใช้ขาแตะๆใช้ขาแตะๆเออใช้ขาแตะๆ เอ้ย
เออไม่ใช่ค่ะแต่แตะแล้ววูบไปเลยอ่ะ
อุ้ยหนึ่ง <laughs> เออค่อยๆเฮ้ย10,000 Robux อีกไม่ก้าไม่ไกล
ตรงไหนวะ
ถูกไหมเนี่ย โอ้ หล่นอีกแล้วว่า คุณตินอยู่ไหนอะคุณตินอ๋ออยู่นี่
อยู่ข้างๆอ่ะ
นึกว่าอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างตัวหัวโล้นๆอ่ะ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
อันนี้
เออ เฮ้ยใครหัวโล้นนี่นะ อันนี้ เฮ้ยทุกคนเราจะถึงแล้ว10,000 Robux ถ้าคุณตินได้ 10,000 Robux คุณติน
คิดว่าอันนี้ปะ อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
จะเอา10,000 Robux ไปทำอะไร
เอาไปเติมเกมเอ้ยเติมแล้วนี่หว่า อุ้ย
เฮ้ยตะกี้คือเส้นยาแดงผ่าแปด
อ่าอันนี้นี่
อันนี้คิดว่าอันนี้ว้าย
โอ้
บอกแล้วไม่เชื่อทุกคนเราจะได้10,000 Robux คนเดียวไม่แบ่งใคร
สองสามสี่
เฮ้ยมันยิ่งห่างไปเรื่อยๆอ่ะ
สาม สี่สอง
ทำไมช่องมันยิ่งห่างไปเรื่อยๆวะ
สาม สี่ เอ๊บ เอ๊บอันนี้
อันไหนวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันไหนดีอ่ะ เพื่อนโอ้เพื่อนเอ้ย ทุกคนเราจะใกล้เข้าใกล้10,000 Robux แล้วคุณตีนอยู่ไหนมาเร็ว ไม่รู้เลย
เอ้ยตกอีกแล้ว
ทุกคนตอนนี้เราแบบว่าเล่นกันมาประมาณ2 ชั่วโมงถึงไหมไม่ถึงหรอกประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วก็แบบว่า รู้สึก
เฮ้ย
ไม่ enjoy กับการได้
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
Robux เออเรียบร้อยไม่ชัวร์ไป เฮ้ยเขาไปอยู่ตรงนั้นกันแล้วว่า คุณตินอยู่ไหน
เขาใช้สูตรโกงอ่ะเขาเปิดโปร
เออ10,000 Robux อยู่ไม่ไกลไม่ไกล เออ นี้เพื่อนไปบ้าง โอเค โอ้ วิตินอย่าตกแล้วตินเออ ให้เพื่อนเช็ดบ้างให้เพื่อนเช็ดบ้างเดี๋ยวมึงตก อันนั่นแหละ
อืม
วิทุกคน10,000 Robux อยู่ไม่ก้าวไม่ไกลอยู่ข้างหน้าเราเว้ยเราเล่นกันมาแบบว่า นานมากกว่าเราจะได้10,000 Robux นะ โอเคเอออันนี้ เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่
ไม่มีใครเช็คกู คิดว่าอันนี้ได้ปะ ได้ได้
ได้
โอ้โห
อือหือ คุณตินตกไปแล้วเหลืออีก6แผ่น ที่เราจะได้10,000 Robux กัน
อันนี้น่าจะได้อันนี้ก็ได้ อันนี้ฝั่งนี้ เชี่ยชิบหายละ
เอ้ยเหลืออีก3อันเพื่อนๆ
โอเค อันนี้เช็คไม่ได้อ่ะ สวย อันนี้ไงต่อวะ สุรพงษ์อันนี้เช็คไม่
ไม่รู้
เคยเช็คได้
เนี่ยแล้วไอ้แก๊ส ไอ้ GRZZ ก็ไม่ยอมเช็คเลย
เช็ค เช็คเช็ค
ใช่นี่แหละ
เช็คได้
อุ้ยทุกคน
อันนี้ก็
เราเหลืออีก2อันสุดท้ายก่อนที่เราจะได้10,000 Robux คุณตินกลับไปเริ่มใหม่ โอเคเราจะได้10,000 Robux แบบไม่งกคุณตินเราจะเอาคนเดียวแล้วก็เราแจกทุกคน มา
หน่อยยิ่งมาก อุ้ยอันนี้ไปทางไหนอ่ะ อันนี้แล้วก็ไปต่อปะ
โอเค ทุกคนและอันเดียว อีกอันเดียวเท่านั้น โอ้ย10,000 Robux โอ้ my god 10,000 Robux อยู่ข้างหน้าเรา ก่อนที่เราจะไปเอา10,000
ได้ไหม
Robux กันนะทุกคนเราฝากทุกคนติดตามช่องทางทั้ง IG แล้วก็ Facebook ของเราด้วยนะผม IG คือ มาตินบอยซ่าเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับแล้วก็ Facebook สามารถติดตามผลงานของพวกเราได้นะครับผมโอเคเราจะไปรับ10,000 Robux เลยว้ายคุณตินมาไม่ทัน ฟึบ
กดคลิก
อะไรอ่ะ เขาบอกว่าเราชนะ ไหน Robux เอ้า เขาบอกว่าถ้าเราจะเอา10,000 Robux เราต้องจ่าย99 Robux วินี่มันหลอกลวงอ่ะ ไหนบอกว่าจะได้ฟรีไง
ก็จ่ายไปสิ
แต่รูป Robux มันเป็นสีเขียวอะคือ Robux จริงเหรอ โอเคทุกคนเราก็ได้เล่น map ที่เขาบอกว่าแจก Robux 10,000 Robux เสร็จแล้วนะของคุณตีนผลสรุปเป็นไง
ไม่ได้ครับ
ก็คือมันไม่ได้จริงนะทุกคนเราอย่าไปหลงเชื่อมันนะมันไม่มี Robux ที่ไหนเขาแจกฟรีนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเจอกัน